นาทั้งสองท่าน คืออาจารย์สนั่นธรรมธิ อันเป็น ทูลพระขวัญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ ในปีนี้ ในพิธีการบายศรีทูลพระขวัญ อาจารย์สนั่นธรรมธิเป็นผู้กล่าวเชิญที่พระบรมราชานุสาวรีย์ในวันนั้น วันนี้จะเป็นผู้กล่าวในส่วนของกรรมหยาดน้ำอย่างพื้นบ้านพื้นเมืองล้านนาที่วัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกนเรา และอาจารย์วิลักษ์ศรีประสานอันเป็นบัณฑิตนักปราชญ์แห่งล้านนาแห่งท่านหนึ่ง อันมีน้ำเสียงไพเราะที่จะได้อือกระโลงยอคุณถวาย วันนี้ทั้งสองท่านเป็นครูบาเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ประจำบ้านประจำเมืองล้านนาอันรุ่งเรืองด้วยป่าเวณีวัฒนธรรมเขตเมืองเชียงใหม่เรา และวันนี้ทั้งสองท่านได้เข้ากราบพระครูบาเพื่อจะได้เตรียมพร้อมเข้าสู่พิธีการในขบวนนะครับเด้อ วันนี้ทั้งสองท่านจะได้เตรียมพร้อมในขบวน ที่จะได้เข้าสู่วันนี้คุณพ่อดรอมรคุณสุนันทาบุญชัยนิชกุลแห่งโครงการเดอะเนเจอร์โฮมเฮือนพุทธะและเฮือนสุขสิริได้เดินทางมาถึง พระโปรดเมตตาเฮือนพุทธะและเฮือนสุขสิริอยู่ตลอดทุกปีดังนั้นวันนี้คุณพ่อดรอมรคุณสุนันทาอันเป็นโยมอุปถัมภ์ท่านสำคัญอีกสายหนึ่งได้มาถึงในมณฑลพิธีนี้ในพระวิหารขอได้เชิญคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ พ่อหลวงสามนอแล ได้เข้ามาตั้งเพเดอร์พ่อหลวงสามบ้านนอแลมาพบพระครูบากรรมนะครับ แต่ละสายแต่ละคณะ มาวัดบ้านเด่นทุกปี เมื่องานวัดบ้านเด่นมีท่านเจ้าภาพมา วันนี้ก็เจ้าภาพก็มาบ้านเด่น ปีนี้พระครูบาไปคุณพ่อบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บหายหมด ภูมิแพ้วันนี้หายหมดก่อนเนอการตานมุทิตาอ่าอันนี้ชุดสุดท้ายแล้วก็ขอยั้งก่อนอ่ายุดยั้งก่อนกระเดียวเพื่อจะมีพิธีการ อ่าที่เขาจะได้ ถวายเครื่องสักการะก่อนอันนี้ชุดสุดท้ายท่านสุดท้ายแล้ว ที่มานี่ขอนั่งหมดเลยเด้อเขาบอกมาตานเลยนะครับนั่งติดรับรองเดิมเลย ยังไม่ถวายอันนี้ชุดสุดท้ายคนสุดท้าย ขอยุติไว้ก่อน เวลายังเหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเต็มๆค่อยถวายพรุ่งนี้ แล้วก็ได้ดังนั้นตอนนี้ถวายก่อนชุดสุดท้ายแล้วนะครับ อันวรรณกรรมคำขาน ตั้งหลายก็พร้อมแล้ว
องค์เอกอเนกอนันต์ เหนือเกล้า พระนั่งเกล้า เนาใจ หลวงยวงใหญ่ หยาดฟ้าจากฟ้ามาเมือง ดวงไทยประทีปธรรม นำเรือง ครูบาเจ้าเทือง จากสวงสู่ล่า ป่ารมี สาสา บุญก่อแผ่นธรณี จุ่มเย็นเด่นสลี เมืองแกงแม่นทิพย์ประเทืองทอง เทิดเกล้าเนาใจพระไทยของเทวามนุษย์ครอง ผ่องฟ้ามหา เนรปาน เทวัน อัญเชิญ อัญเชิญทิพย์
อายุวันไหว หกสิบเอ็ด จำเริญ ปีค่า ร้อยสาวขวงเข้า ร้อยสาวขวงเข้า
ขาว ได้กล่าวขึ้นเฉลิมฉลองถวายสักการะปูชา ยังองค์พระเจ้าตนหลวงตาคำอันเป็นที่ไหวแห่งมนุษย์แห่งพระครูบาเจ้าเทืองนาคสีโล ลูกหลานของโล ได้เป็นผู้ถวาย ถือเป็นการสืบต่อ รุ่นสู่รุ่น เพราะว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ ได้อุปถัมภ์พระครูบามาตั้งแต่รุ่นบุกเบิก วันนี้การถวายเครื่องสักการะจึงขอเป็นรุ่นลูกเพื่อจะได้สืบสานต่ออุปถัมภ์พระครูบาเจ้าสืบต่อไป ประกอบด้วยวันนี้คุณอันคาบุญชัยนิชกุลแห่งเงินพุทธะเงินสุขสิริโครงการเดอะเนเจอร์มูลเชียงใหม่ ท่านได้สร้างบาท่านก็มีเงินพุทธะและเงินสุข ลำดับไปเรียนเชิญคุณสุรเดชคุณดรุณีฉันทะพายา ลูกหลานในวงตระกูลฉันทะอมรวงศ์ได้ดำรงศีลธรรมเป็นบูชาสักการะครับ สุภารัตน์สวรรยาวัฒนะส่งต่อแด่คุณณสุดาคุณณัตตีใจครับ ลูกหลานดี ลูกหลานวันนี้ ได้มาตามรอยคุณพ่อคุณแม่เป็นมงคลแล้วนะครับ จะนำแบบแห่งลูกหลานดีนะครับ ต่อไปเรียนเชิญท่านอาจารย์ชนิดาเทพทวีพิทักษ์จากกรุงเทพมหานครครับ อาจารย์ดาเทพทวีพิทักษ์ ได้จุดสักการะในลำดับเล่มถัดไปครับ น้อมจิตบูชาสักการะให้สว่างไสวอีกเล่มหนึ่ง วันนี้พระพุทธเจ้า พระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นสรณะที่เปิ่งแก่เราทั้งหลาย กรุงเทพมาเยอะนะครับต่อไปเชิญคุณชินวรรณหนูแก้วกรุงเทพมหานคร ได้น้อมจุดเทียนอีกหนึ่งเล่มให้สว่างไสว